ยิง
ตามมาอยู่ฝั่งนี้กับพ่อนี่
แกโดน
ยิงโตโต้เตรียมเตรียมรับศึกหนัก งาบะขาม
ยังยังยัง
พร้อม
เปิดไฟ เลงไปหาไปนู่น
ก้อนทางตา
เอาไปล่ะนี่แน่ ฉลองกันหน่อยวู้
ตั้งตรงๆ
วู้ ไม่ผู้ใหญ่เลย
ตั้งตรงๆ
อ้า
ไปพูดไปทางโน้น้พูดไปทางโน้นพูดเร็ว
วู
โอ้
เอา
เอามามา
เบิดละ
เอามันไปเตะ
ได้จากลูกอ่ะสิบลูก
พูดจักหลูวะ
เก้าเจ็ดลูกเก้าลูกว่ะ
บ่บ่หลายมึงเบิดยั่งเบิดเบิด
ต้ามาทางนี้โตโต้จะดึกมาแล้ว
ทำไมบุญเร็วจัง
เบิดแล้ว
เอ้ยมันยิงไปฝั่งนู้น
มาแล้วครับ
ทำไมบุญเร็วจังเนี่ยก้นบอกแก่นะพ่อ
อืมเอาหน่ะมาใส่แต่แป้งเสียงขีกแล้วมา เอาไปก่อน
เออบุญเร็วจังอ่ะ
เออมันหน่อยๆนึง
อ้าวโตชิบหายแล้วไอ้โต้
โต้ระเบิดถังขยะ
อืมเอาเอาไปเช็คฉีไหม
กูจะเอาเอาเอาสองลูกกันไหมอ่ะ
เออ
มาเอาสองลูก พ่อ มาจูดตรงนี้ให้มันมาเลยช่างมีสองพี่ค่ะ
อืมนะ
ยังเว้ย
ดังดีวะ
อย่างดีนะ
ดังดี
เหมือน เหมือนเอาไว้กับ
บติดบติดจุดไหม
เดี๋ยวมันไม่กล้าจับอ่ะ เฮ้ย
จับเลยไม่ร้อนหรอก
เดี๋ยว
เอาผ้ารองก็ได้นะ
มันควรมันผีมันต้องผีมันผีมือ
เออควรลมมันพัดบ่
เฮ้ยไม่จับนะ
อืม
ลมมันพัดแมน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
พาไปฝุ่นไปฝุ่นขวนมันหันไปตรงกันนะที่เอา
อ๋อ แกต้องเจอเอาขบวนดัง ว่าไม่ฟังสิ
ถังขยะพังแล้ว
นี่คือทางขยายพุ่นไม่เด้อมึงตู่
<laughs>
ควรไปหาได้
กวนไปพูดกวนไปพูด
เออ
กวนไปพูดกวนไปพูดในเรื่องเนี้ยมึงต้องกวนกวนจะไปเป่าวานแล้ว
เป่ายังปุ่นโตโต้ที่ยิงมัน
ปล่อยควัน เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาฝั่งนี้ไม่เอาฝั่งนี้
<laughs> สงครามเกิดขึ้นแล้ว
เฮ้ยว่าที่ทำ
โยนเฮ้ยเฮ้ยมาถึงนี่ทัน
เดี๋ยวว่าที่
ตาวิ่งหนี
อย่าอย่าเอาฝั่งนี้
<laughs> ยิงเตะมาถึง ได้แล้วได้แล้วได้อาวุธ